อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ
มานั่งกินกาแฟนะครับ ตอนเช้า วันนี้ก็เป็นลมๆหนาวมาเนาะครับ <laughs> เพราะว่ายังหอนอยู่นะ เป็นลมหนาวมา เป็นเย็นๆแล้วครับ มานั่งกินแต่เช้าแล้วครับ กาแฟครับ ว่า ลงคลิป ให้ FC เบิ่งเนี่ย ว่าเสียงนกเสียงกา ตอนตะเวนขึ้นตอนเช้าบ้านเฮา บรรยากาศที่ดีเนาะบริสุทธิ์ สูดอากาศได้เต็มปอดเนาะ เพิ่นกำลังขึ้นมาครับ6 โมงแล้วมั้งจะเข้า7 โมงเนาะ หนึ่งข้าวใส่บาตรนะครับก็เลยบ่ได้มานั่ง แต่เช้าเนาะมื้อนี้ พอมื้อนี้ผมไปใส่บาตรเนาะ บ่ได้ใส่ทุกมื้อหรอกครับเว้นมื้อใส่เอา ช่วงคัตเตอร์มันก็บ่อยากออกไปใส่ปานใดครับ โควิด แต่มื้อนี้ ถือโอกาส ฝันเห็น เฒ่าพ่อเนาะก็เลยไปใส่บาตรให้เรา ผมกำลังขึ้นมานะครับ ต้องลบแสงแหน่จักหน่อยเนาะ ว่า แล้วผมถ่าเบิ่งคำแจ็คเมื่อคืนเนาะ มันแบบ ทักไปเพิ่นก็ว่าเพิ่น เป็นไข้เนาะ เป็นหวัด คนเป็นภูมิแพ้เนาะครับ คำแจ็ค คนเป็นภูมิแพ้ แล้วก็แพ้อากาศ เป็น ตอนเช้าก็ผู้ใหญ่บ้านก็ประกาศเนาะ วิถีชีวิตบ้านเฮานี่แหละ <coughs> ภาพอาจจะบ่สวยนะครับเพราะว่า โทรศัพท์อีกเครื่องมันแบตมันเบิดนะผมชาร์จแบตอยู่ มื้อนี้อาจจะได้ ออกไป เก็บภาพแถวบ้านนอกเนาะ ผมจะ ถ่าย ภาพ แถวบ้านนอกบรรยากาศเนาะถ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าผมบ่ได้ออกไปบอกนำเขาหรอกครับเพราะว่ามันคัตเตอร์แถวบ้านมันบ่ได้ มันไปบอกไปถามกันบ่ได้เนาะฟ้าวไปฟ้าวกลับเนาะ ตอนเช้าก็ นายอำเภอเพิ่นก็ออกมาเว้า เพิ่นก็สิถูกย้ายแล้วมั้งครับนายอำเภอ ก็อยู่ได้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็สิย้ายเอาผู้ใหม่มานะสลับกันไปสลับกันมาเนาะนายอำเภอนะ เป็นบทบาทหน้าที่ที่ <coughs> อยู่บ่เป็นหลักเป็นแหล่งเนาะผู้นำเนาะนายอำเภอนี่ อาจจะย้ายรู้ย้ายประจำย้ายไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้เนาะครับไปเรื่อยๆลูกเต้าลูกเมียก็ไปเรื่อยๆ ไปนำกัน ลูกก็ไปเรียนโรงเรียนเธอที่จบก็ เรียนหลายโรงเรียนอยู่เนาะครับเนาะชีวิตคน หน้าที่การงานของไผของมันก็รับผิดชอบกันอย่าไปว่ากันก็เฮ็ดซอยกันมีไผหน้ามีหน้าที่หยังก็เฮ็ดไปเนาะครับเนาะ บ่แม่นว่าเขาเป็นผู้นำ ไปว่าเขามึงบ่เฮ็ดแนวนั้นเฮ็ดแนวนี้ให้มันได้ดังใจตัวเองเนาะมันก็บ่แม่นเนาะ แต่หน้าที่ของเราแท้ๆยังเฮ็ดบ่ ก็บ่ได้เต็มร้อยปานใดเนาะแต่ว่าเราก็ไปว่าเขาก็บ่ได้เนาะ เราก็สิคือเรานี่เนาะครับ กาแฟนี่ผมกิน กาแฟดิบเนาะ กาแฟบ่ผสม ก็กินธรรมดาธรรมดานะครับซื้อกาแฟ มัคโคน่าบ่ ผมบ่ผสมน้ำตาลผมบ่ผสมครีมเนาะผมกิน สดๆดิบๆนะ กินให้มันเป็นกาแฟเนาะบ่แม่นว่า กินให้มันแซ่บ แต่กาแฟที่กินกันนั่น กินให้มันแซ่บเนาะแกะ ออกมาก็เทหวาน บ่แม่น ขนมกาแฟบ่แม่นขนม กินไปก็ยืนหยาบยืนหยาบ กินแล้วง่วงเนาะกาแฟมัน ไปเขายังกินกันทั่วบ้านทั่วเมือง เพิ่นก็ย่างมาเอางัว เบิ่งงัวเบิ่ง ควายเพิ่นเนาะ ผู้เพิ่นเลี้ยงเนาะ แต่ว่าผมบ่เลี้ยงดอกเวลาเลี้ยงเนี่ยเวลาขายเลยทุกโตนมัน เลี้ยงมาก็ ขายไปจะเขาเอาไปเฮ็ดอิหยัง จะเขาเอาไปทางใด ไปขาไปแกงแต่ดูโตน มันทำใจบ่ได้หรอกครับ มันก็บ่ได้ร่ำได้รวยอิหยังหนักหนาดอกสิมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเทื่อละโตสองโต มาอาศัยหลายปีขายลูกมัน มันก็ซ้ำเอาเงินไปฝากธนาคารมันว่า แต่ว่าเพิ่นบ่คิดว่าปีหนึ่งเพิ่นกินเบิดเท่าใดเนาะ จั่งสิได้งัวได้ควายตัวได้ขายงัวขายควายตัวหนึ่ง ปีหนึ่งคนหนึ่งใช้เงินบ่ต่ำกว่า 30,000 หรอกครับ ต่อคนเนาะ งัวควายตัวหนึ่งก็ขายไปก็ทำนั่นนะครับ มันก็ทำให้เสียเวลาเปล่า <coughs> คนที่ได้คือ <laughs> คนบ่ได้เลี้ยงเนาะก็คือเฮ็ดนาปลูกข้าวนี่นะครับ มันก็คือเฮ็ดนาปลูกข้าว เฮ็ดสิตาย ผู้ใดบ่แม่นเฮาเนาะ คนใดบ่แม่นคนเฮ็ดเนาะ คนท่าซื้อ เฒ่าแก่ใหญ่โรงสี ซื้อจากชาวนาไปนี่ ตันหนึ่งก็ กิโลละ8 บาท9 บาท7 บาท5 บาท ราคานี้มันตั้งแต่10 ปีที่แล้วนะครับ ราคาไอ้ข้าวเปลือกนี่ เพิ่นกำลังพาเฮาย่างย้อนหลัง เฮากำลังย้อนเวลากลับไปสู่อดีต มันเอาไปซื้อขาย เขานั้น ตันหนึ่งก็ตก15 บาท 20 บาทตันหนึ่งเนาะ ไปซื้อเป็นข้าวสารนะ เฉพาะ ที่เฮารับ มื้อแรกนะครับ มื้อที่ต่อไปนี่คือไปสีขายนี่ ต้นตอเลยครับ ก็คือ กิโลละ 40 บาท สีเป็น ข้าวสารเนาะ เบิดความสิเว้าแล้วเนี่ย มันว่าซื้อตันหนึ่ง มันก็รวมข้าวเปลือก รวมห้ำ รวมแกบเนาะ ห้ำแกบห้ำนั่นบ่ได้ถิ่มเนาะครับ ข้าวปลายก็ได้ขายเนาะ แพงกว่าข้าวอีกครับ ข้าวปลายนั่น แพงกว่าข้าวเปลือกอีกเนาะ เพราะว่าข้าวตันหนึ่งนี่สิสีได้ ประมาณ 600 กิโลกรัมต่อตันเนาะ ข้าว ก็ไปเฉลี่ยเอาครับ 600 กิโล คูณ 40 ไปติล่ะครับ ข้าวมะลินะ มันสิได้จักบาท บัดก็มาเทียบกับเขามาซื้อข้าวเปลือกตันละ 6 บาท มันคนละฟากกันเลยนะครับ มันสิบ่รวยได้จั่งใดนะครับ นายทุน <laughs> โอเคนะครับ มาถ่าย ตอนเช้านะ มันลม อะไรจั่งลมหนาวมาเนาะ บ้าบอคอแตกอีหลีเนาะ เสมือน บรรยากาศเดี๋ยวนี้ก็ นั่งคุยกันกับหมู่ คุยกันกับผู้สาว ผู้สอก แฟน ลูกเต้าเนาะ ตอนเช้าเนาะ นั่งคุยกัน บรรยากาศแนวนี้เนาะ มีเพลงฟังพร้อมเนาะ จักแม่นเพลงอิหยังดอก โอเคนะครับเนาะ ก็ มีหยังก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเนาะ ก็ขอโทษขออภัยเฮ็ดหยังมันบ่ถืกอกถืกใจนะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ